เอ้ยพี่น้อง เห็ดกำลังออกครับ อ๋อ พ้ออีกแล้วครับ เห็ดขมพี่น้อง มื้อนี้ก็หนองคายครับ หมายของเฮามื้อนี้ เก็บเห็ดเผิ้งขมอยู่หนองคาย พี่น้องเอ้ย
ดอกน้อยนะ โอ้ย เสียดาย
ปูน
ดอกน้อยมันเอาไว้
เอาไว้ ทำไมมันใหญ่นี่ เอาไว้ครับ เอาลุ้นนำกันเด้อครับ ออก อันนี้จ่งไว้เด้อครับพี่น้อง จ่งไว้ แต่ละหมู่ครับ บ่าวไทญ้อยังเห็นอีกครับ อันนี้เอาได้อยู่เนาะ อีก
ได้อยู่
ตัวนี้ดิ เอาไว้เนาะ
เอาไว้ เอาไว้นั่น
ไปอีกหมู่หนึ่ง พี่น้อง ถ้าใหญ่นี่ โอ้ เบิ่งเอาแล้วครับ เอาปกไว้เนาะ เก็บเอาแต่ดอก เก็บได้ แต้มเก็บได้ อันนี้ปกไว้มื้ออื่นครับ อ้าว สองสีก็มี สองสีอันนี้ น้องกับอ้ายเนาะ หม่องนี่แหละ หม่องนี้ไม้นี่ เป็นหมู่ใหญ่ครับ เป็นหมู่ใหญ่เลย แม่นเบิด ซ่อนอยู่ในหญ้าก็มีครับ
เขี่ยจนหลุดหมดละ
หลุดไปแล้ว ป๊าด ดีออกในหัวหญ้า ซิ่งออกในหัวหญ้าครับพี่น้อง ยังบ่เบิดได้นี่
ดอกบ่ถือว่าน้อยเด้อจ้า เด้อ ส่ำนี้
ดอกพอดี พอดีแกง พอดีก้อยกินแซ่บครับ พี่ ทั้งพี่อีก ตัวน้อยก็เอาไว้ ให้ผู้มาอยู่หลัง ตัวนี้ยังเต็กครับ แม่นเบิดเลยตัวนี้ ไม้น้อยไม้ใหญ่
ดอกน้อยมันก็สิจ่งไว้ด้วยนี่เด้อ
จ่งไว้ พี่น้อง
ส่ำนี่จ่งบ่ได้เด้อจ้า
ส่ำนี่ พี้ พี้ แม่นเบิดอยู่พี้ แม่นเนาะ ส่ำนี่เฮาจ่งไว้เด้อครับพี่น้องนี่ ส่ำนี่เอาไว้ให้ผู้มาอยู่ทีหลังเนาะครับ นี่เฮาสิจ่งไว้จังซี่ กอหญ้าก็มีครับ เฮาก็สิจ่งไว้ให้เพิ่นแบ่งกันกินครับพี่น้อง เฮามื้อนี้เฮามาเก็บอยู่เด้อนี่
แต่สะออนคัก
เห็ดขมมีแต่หมู่ใหญ่ๆ เอาเก็บบัดนี้เฮา ซ่อมขาแบบใจเย็นๆเลย กะคนหลายคือเก่าครับ
หนองคายเด้อจ้าเด้อ
มื้อนี้ก็มาหนองคายครับ ป่ายูคาหนองคาย ฟ้อนใส่ได้จังซี่พี่น้อง เป็นตาฟ้อนใส่พุ้น ชูนก็บ่ได้เนาะ
เห็ดเผิ้งมันหลุดง่าย
หลุดอีกแล้ว หัวหลุดพร้อม จุ่มแล้วครับมือ เบิดครับพี่น้อง พันธุ์นี้พันธุ์น้อยเนาะ แต่ว่ามันออกจังซี่ ตัวน้อย ใส่ตาก่อน นี่ ตั้งขางแม่นเบิดเด้อครับพี่น้อง ไปเทื่อละจุ่มเนาะ ไปเทื่อละหม่อง มาพ้อหมู่ใหญ่บาดพี่น้อง หมู่ใหญ่ครับ
ดอกน้อยหลายครับ
ดอกน้อยเอาไปให้เพิ่น ให้เพิ่นผู้อื่น ให้เพิ่นมาเอาตามหลัง มื้ออื่นเนาะ ต้องพี่น้องพี่ เอาหลายแต้ม ขาใหญ่ครับ พี่น้อง มีแต่ขาใหญ่ๆ เป็นสายครับ คนก็มาอยู่ครับ ลังก็เริ่มมาแล้วครับ เพราะว่ามันออกป่านี่ครับ เพิ่นก็เลาะแต่เช้า แต่ว่าคนละป่าครับพี่น้อง หมู่หนึ่งกับปานผู้ใหญ่พุ้นล่ะครับ หมู่ใหญ่ เบิ่ง โอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย เอามันๆ ครับ คนหลายแล้วครับบัดนี้ เริ่มหลายแล้ว
เห็นบ่ เพิ่นยังจิ้มเอาอยู่นี่เด้
เอา
เพื่อนไปหาเก็บเห็ดละโงกก็บ่ไป
พี่น้อง โอ้ ไข่น้อยพี่ แม่นเบิดพี่น้อง
โอ้ จุ่มใหญ่แท้ โอ้ย ว่ากันไก่เห็ดเพิ่นได้จุ่ม
ได้เพาะ หัวแต่ออกใหม่ก็มีครับ ขาใหญ่ๆ ครับ สีนี่คนบ่เห็นครับพี่น้อง แบบนี้บ่เห็นเนาะ เพิ่นบ่เห็นเนาะ เอาตัวน้อยเอาไว้ครับ ของเห็ดมีหลายสีครับ หลอกตาก็มี <laughs> ยังแข็งอยู่เนาะ <laughs> พี่ ในมือบ่าวไทญ้อก็มีอยู่นะครับ ผิด เติมกันครับ หมู่นี่ก็งาม
สะออนบัว
รอบสองเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งขมออกรอบสอง หลุดละ หลุดง่ายเนาะ เอา ดอกน้อย ดอกใหญ่ ดอกน้อยเอาไว้ก่อน พี่น้อง เอา สองแต้มตึมกันไป ตะมุตะมิครับ เอา เติมกันไปครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ก็กินได้เด้อครับนี่ อันนี้ก็คือเห็ดละโงกยูคาครับ เฮาก็เลือกเอาดอกตะบุตะบิเนาะ
โอ้ย
โอ้ย บ่เอา บ่เอา ทางนี้บ่กินเด้อครับ ทางหนองคายครับ นี่ครับ ถ้าเห็นไอ้นี่อยู่ในป่ายูคาเก็บเลยเด้อครับพี่น้อง บ่าวไทญ้อแกงกินแล้ว
โอ้ย
หวานก็หวาน แซ่บพร้อมครับ ทางหนองคายเพิ่นว่าเห็ดเบื่อครับ เพิ่นเห็นเพิ่นก็เอิ้นบ่าวไทญ้อไปเอาครับพี่น้องมื้อนี้
เอาแต่ดอกหน่อย เอาแต่ดอกจังได๋